โอเค วันนี้จะมาสาธิตการตั้งสายกีตาร์นะครับ ท่านนักดนตรีทั้งหลายไม่ต้องไปหาซื้อเครื่องตั้งสายกีตาร์นะครับ เพียงท่านมีโทรศัพท์ ท่านก็สามารถเข้าไปที่ Play Store แล้วดาวน์โหลด โดย search คำว่าตั้งสายกีตาร์แล้วจะมีแอปการตั้งสายกีตาร์ขึ้นมามากมาย ท่านก็เลือกเอาแอปใดแอปหนึ่ง แล้วท่านก็เปิดแอปนั้นขึ้นมาแล้วตั้งสายกีตาร์ได้เลย สายหนึ่งจะเป็นเสียง E ถ้าอย่างนี้เสียง E ถูกต้อง สาย2จะเป็นเสียง B อย่างนี้ถูกต้อง สาย3จะเป็นเสียง G สาย4จะเป็นเสียง D สาย5จะเป็นเสียง A สาย5จะเป็นเสียง A สาย6จะเป็นเสียง E แค่นี้ท่านก็ได้เสียงกีตาร์ที่ตรงกับคอนเซปต์สายเขา ท่านไม่ต้องไปซื้อเครื่องตั้งสายกีตาร์ให้เปลืองสตังค์เพียงท่านดาวน์โหลดใน Play Store แอปพลิเคชันตั้งสายกีตาร์โดย search คำว่าตั้งสายกีตาร์นะครับผมเพื่อนนักดนตรี